พี่วาคะตอนนี้พี่วาอยู่ไหนแล้วลูก พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหนองคาย พี่วาไปละ พร้อมไปแล้วเหรอ พาน้องพร้อมกับพี่วามาดูปลา ไปเลย เอาเดิน พร้อมมาครับเร็วๆ พี่วาไปแล้ว พี่วา เห็นอะไร ไปดูใกล้ๆสิไปถ่ายกับ เอาไป นางเงือก ไปใกล้ๆสิ อ๋อพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหนองคาย ใช่ค่ะ เดี๋ยวพี่วาจะได้ไปดูแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นบันไดไปดูปลากัน รอด้วยรอด้วยรอด้วย จริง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  อ่ะพี่วาเดินนำเลย ว้าว ว้าว พี่วา ดูใกล้ๆ ปลาทะเลทั่วไป ปลาหมอทะเล อันเดี๋ยวดูก่อน อันนี้ใช่ปลาหมอทะเล ปลาหมอทะเลลูก พี่วาเดินนำสิ พี่วาเดินนำสิไปดูปลาสิลูก ว้าว ปลาเยอะมากเลย อยู่หนองคายนะเนี่ย ไหนคะ นี่คือปลาทะเล ปลาข้าวเม่าน้ำลึก
ปลาข้าวเม่า
ใช่ครับ
ปลากระรอกลายแดง
จะมืดนิดนึง พร้อมเห็นปลาอะไรลูก
ปลา
ปลากระรอกลายแดง ไปไหนแล้ว ปลากระรอกลายแดง ปลาสลิด ปลาสลิดหินบ้างเขียวเหลือง เดี๋ยวให้พี่วาชมปลาไปเรื่อยๆก่อน อะไรทำอะไร <laughs> สวัสดีค่ะ พี่วางสวัสดีค่ะปลาแล้วโอ้โห
ทำอะไรคะ
ทำอะไรคะ มองหน้าพอวาเลยพ่อถ่ายกล้องหน่อยนะ พ่อถ่ายกล้องหน่อยนะ พ่อโทรศัพท์พ่อถ่ายรูปด้วย พร้อมทำไมไม่เดิน ตัวซนเหรอ
แม่เห็นปลาเลยลูก
ปลาการ์ตูน ปลาการ์ตูนพร้อมเห็นปลาการ์ตูนไหมครับ ปลาอะไรครับพี่วา ปลาอะไรไหนไม่อ่านให้ฟัง ปลาค้างคาวนะคะเดี๋ยวเอาให้ดูชัดๆปลาค้างคาว พร้อมครับปลาค้างคาวครับ พี่ว่าปลาอะไรลูก
ดูนี่
ปลายี่สก
ปลายี่สกขยี้สกเหรอ แต่น่าจะขยี้
อันนี้คือปลาบ้า ปลาบ้าชื่อเรียกท้องถิ่นว่าโพงแซมบ้า พร้อมครับพ่อถ่ายรูปให้พร้อมหน่อยสิพ่อ เดี๋ยวแม่จะถ่ายคลิป อะไรลูก โอเค ปลาอะไรคะ ปลาบู่ทราย
แม่หนูพูดเองนะปลาบู
ไหนแม่ขอถามสิพี่ว่าคะ ปลาอะไรนะ
ปลาบู
โอเคค่ะเอาต่อไป นิตา นิตาเห็นปลาไหมลูก นิตาเห็นปลาไหมคะ อันนี้ปลาอะไร อันนี้คือปลาสะตือ ปลาสะตือ โอ้ยปลาสะตือตัวใหญ่เลย พร้อมมานี่ครับ อุ้ย พ่อแสดงว่าตอนนี้มีแค่พวกเราใช่ไหม <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยพร้อมเห็นตัวอะไรครับ อุ้ยปลาตัวใหญ่อยู่นี่พร้อมไปดูปลาตัวใหญ่เร็ว
ใหญ่มากเมื่อกี้ใหญ่มาก
ครับ
ตัวใหญ่มากตัวนี้ตัวใหญ่มาก มีสองฝั่ง ตัวนี้ใหญ่มาก
ว้าวปลาน้ำเงิน อันนี้คือปลาน้ำเงินเนี่ยตัวยาวๆนี่ปลาน้ำเงิน
นี่ปลาน้ำเงิน
เนี่ยคือปลาอันนี้คือปลาอะไร หาชื่อปลาสิ
นี่
อุ้ยปลาเยอะมากน้องพร้อมเห็นไหมครับ พ่อถ่ายรูปให้น้องให้ลูกด้วยนะเดี๋ยวแม่ถ่ายคลิปให้ก่อน ว้าว น้องพร้อม <laughs> น่ารักจัง ปลาปักเป้าเหรอเนี่ย ลูกให้ลูกหรือยัง ไปแล้วน้องพร้อมกับพี่วาไปแล้ว วันนี้มีแต่พวกเรา พี่วาขาวินี่ไงปลาอยู่นี่ไง ปลาอยู่ข้างล่างตรงนี้
สวัสดีครับตะมันครับผม
เออ อ่ะพูดกับปลาสิทักทายปลาสิ
สวัสดีครับ
<laughs> หันหน้ามาหาแม่สิ หันหน้ามายิ้มให้แม่หน่อย bye bye สิ bye bye แม่สิ ไปแล้วพี่วาไปแล้ว
ใหญ่เลย น้องลง ตัวใหญ่มาแล้วนะ ตัวใหญ่มาแล้ว ใหญ่มาแล้วนะ ตัวใหญ่
เราเดินมาทางนี้ค่ะ พี่พอวากับพี่นิกับน้องนิตาเดินมานี่แล้ว เนี่ยเรากำลังเดินมาทางนี้กันเห็นไหมเห็นไหมลูกเดินไปทางนู้นเลย พี่วาเพื่อนๆไปอุโมงค์แล้ว อุ้ยเดินดีๆค่ะ ไปอุโมงค์แล้ว พร้อม อยู่ในอุโมงค์แล้วทุกคน ว้าว โอ้ยพ่อทำไมแม่เวียนหัว โอ้โหพร้อมข้างบนพร้อมดูข้างบนแล้ว โอ้โห ตื่นตา ตื่นตาตื่นใจมาก
หนึ่งสองสามโอ้โหตัวใหญ่ อันนู้นตัวใหญ่
โอ้
มาแล้วไม่ได้มาแล้ว
โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่เนอะ พร้อม ว้าวน้องพร้อมตื่นตาตื่นใจมาก เราจะผ่านอุโมงค์แล้วนะ เสียงพี่ตั้นดังมาก โอ้มีพญานาคด้วย พญานาคใหญ่มาก โอ้โห เห็นไหม ปลา เทพาปลากระโห้ ปลาน้ำจืดที่ยังพิษ ให้พ่อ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  การแสดงโชว์ใต้น้ำวันปกติรอบบ่าย พ่อวันนี้ไปไหนแล้วพ่อ วันปกติไปกันต่อค่ะ พร้อมค่ะ บ๊ายบาย พร้อมบ๊ายบาย พร้อมรอแม่ด้วย
ห้ามจับอันตราย ปลาอันตรายอันนี้ปลาอะไรอ่ะ ปลากด
ปลาหางแดง
ปลากดหางแดงเอ้ยมันโยกได้นะเนี่ยเฮ้ย
ทำไมรูปไม่เหมือนกัน
มันโยกได้นะเนี่ย้
อุ ยตัวใหญ่มากพี่วา
คืออะไรอ่ะปีหมอ ห้ามจับ
ห้ามจับ ปลาอะไร
อุ้ย
พี่วาปลาอะไรลูก ตัวใหญ่
ใหญ่เลย
ใหญ่เลย เดี๋ยวแม่ถ่ายใกล้ๆสิ
ช่วยไม่มีทำอะไรครับ
ทำอะไรครับผม
หันมามองประวาน
อันนี้ตาเดินเร็ว ไหนเห็นปลาตัวใหญ่ไหม ว้าว พี่วา เฮ้ยเฮ้ยพร้อมครับ ตัวอะไรครับ ชื่ออะไรปลาชื่ออะไรบ้างปลาชื่ออะไรบ้างดูซิมีปลาชื่ออะไรบ้าง ไหนเดินสิเดินพาแม่ดูหน่อยเดินพาแม่ดูหน่อยเร็วๆ ไหนครับเห็นปลาตัวใหญ่ไหมครับ เด็กๆเดินมาเด็กๆ อันนี้ปลาอะไรมาเดี๋ยวแม่อ่านชื่อให้ฟัง ปลาอะไรนะปลาหมอนกแก้วไหนดูใกล้ๆสิ ปลาหมอนกแก้ว ประวัติปลานิลเข้าสู่ประเทศไทยครั้งแรก ปลาเศรษฐกิจน้ำจืดที่นิยมเลี้ยงในประเทศไทย ปลาช่อน ปลาสวาย ปลาหมอ โอ้ อันนี้คือโครงกระดูกปลาบึกนะคะ
นี่คือโครงกระดูก
โครง อะไรนะครับ
นี่คือโครงกระดูกของมัน
ปลาบึก
ใช่
โครงกระดูกปลาบึก
ใช่
ใช่ ไปต่อ ไปต่อ ไปต่อครับ
โอ้ตัวนี้น่าจะ
ว้าว พร้อมครับ พร้อมอยากจับใช่ไหม ไม่ใช่ของย่านะ ของย่าจับได้ ปลาแรดเผือก ปลาแรดเผือกครับ ไปดูปลากับพ่อ พ่อเดินไปแล้วครับ พ่อลูกมานี่แล้วนะ
ใช่เพราะว่าให้ปลาสนุก ทำไมครับ เพราะว่าให้ปลาตัวเล็กกับปลาตัวใหญ่ไหมครับ ใกล้ถึงทางออกแล้ว อันนี้เป็นปลาน้ำจืด เพราะอะไร ถ้าเป็นน้ำจืดแปลว่าปลาน้ำจืด
เด็กอย่าเพิ่งเด็ก
หนูอยากเล่นของเล่นหนูเจอมา
<laughs> ออกไปแล้ว พ่อ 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 อุ้ยลูกครับ
จบคลิปแล้วค่ะ
จบคลิปแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ออกมาจากพิพิธภัณฑ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ พี่วาบ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย